สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ M จากช่อง SlowDrive นะครับ วันนี้พร้อมส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Toyota โม่งน้อยนะครับก็เป็นรถตู้ไซส์เล็ก นะครับ ก็แต่ไซส์เล็กแต่เราก็ทำให้ไม่เล็กได้นะครับเรามาเริ่มดูจากข้างหลังเลยนะครับ ก็ข้างหลังก็เป็นเตียงมาตรฐานความกว้างของโม่งเนี่ยมันก็จะเท่าๆกับพวกบัดดี้หัวจรวดทั่วไปนะคือ150ต่างกันที่ความยาวนะฮะมันจะสั้นกว่า นะครับ ด้านหลัง ก็จะมี ลิ้นชักทำครัว มีช่องใส่ช้อนส้อมนะครับตรงนี้เราเว้นช่องเอาไว้นะครับเวลาเราวางเตาตรงนี้มันจะเป็นตัวที่เราต้องบิดเปิดปิดแก๊สนะครับก็ต้องเว้าเอาไว้ เตียง ผมทำให้เตี้ยลงกว่าเดิมนะครับปกติผมจะทำ30 เซนแต่คันนี้เนี่ยมันเป็นหลังคาเตี้ยผมก็เลยทำเตียงให้มันเตี้ยลงนะฮะเพื่อจะได้เฮดรูมที่มันสูงขึ้นนะครับ ผนัง นะครับผนังตีปิดหมดเลยเพราะว่าเดิมมาเนี่ยเป็นรถตู้ทึบนะครับเป็นรถ ขนส่ง เป็นน่าจะเป็น รถไปรษณีย์เก่านะครับ คือ เป็นตู้ทึบมาเลยผมก็เลยตีไม้ปิดไปส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับของเดิมเป็นอลูมิเนียมตีนเป็ดนะฮะ ตีปิดมานะครับผมก็เลยสร้างชิ้นนี้ขึ้นมาใหม่ นะครับก็ ทำให้มันเหมือนเป็นผนัง นะครับตัดสีเขียวกับลายไม้ ก็สวยดีครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันครับนะครับเนี่ยก็คือเป็นทึบมาจากโรงงานเลยนะฮะคำว่ารถตู้ขนส่งเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นตู้ทึบนะครับแต่ทีนี้เขาไปเจาะกระจกเพิ่มนะฮะก็มาเจาะกันที่อู่ผมเนี่ยแหละครับเรียกช่างกระจกมาแล้วก็มาเจาะกันที่นี่เลยค่าติดตั้งรวมกระจกนะครับ 4,000 บาทนะฮะก็มาติดตั้งถึงที่วันเดียวเสร็จ ภายในนะครับเนื่องจาก รุ่นนี้ จะห้องโดยสารจะสั้นนะครับผมก็เลยทำเตียงที่ ความยาว170แต่ว่าเราถามทางลูกค้าก่อนนะครับว่าถ้าเราทำ170จะนอนได้ไหมเขาบอกว่านอนได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราทำเป็น180เนี่ยมันจะเลื่อนหมดเลย ตู้เย็นจะต้องเลื่อนเข้าไปนะเคาน์เตอร์นี้จะต้องเลื่อนเข้าไปไอ้ตรงนี้ก็จะเล็กลงห้องแอร์ใส่ไม่ได้ นะครับพื้นที่วางคอมแอร์จะใส่ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันฟิตลงตัวเป๊ะเลย นะครับ ตู้เย็น ใส่รางสไลด์นะครับ มีรางที่ผมก็ต้องใส่ล้อรับน้ำหนักไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้รางประเภทอย่างนี้นะ ที่เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ 40-50 กิโลเนี่ย แต่ว่าจุดยึดที่เรายึดกับไม้เนี่ยมันเป็นแค่เกลียวปล่อยนะครับแล้วก็เวลาถ้ารถมันเคลื่อนตัวเนี่ยผมว่า ไอ้เกลียวปล่อยมันมีสิทธิ์ที่มันจะ คลายตัวหรือมันจะฉีกออกนะครับผมก็ใส่ ล้ออยู่ข้างใต้รับน้ำหนักไว้ด้วย แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับให้เก็บของ ติดทีวีลูกค้าเอาทีวีมาให้นะครับ32นิ้ว แล้วก็พร้อมขายึด แต่ผมว่าขายึดประเภทอย่างนี้นะครับ นานๆไปเนี่ยก็ ผมว่ามันน่าจะคอนนะฮะ เวลารถมันขยื่นขยื่นอย่างเงี้ย เนี่ย
คลายหรือเปล่า
ใช่มันจะคลายนะครับแล้วก็น็อตมันก็จะคลาย ก็ทางที่ดีนะครับผมว่า หาแบบว่าที่มันปิดยึดไปเลย ไมโครเวฟนะครับถ้าใครที่กำลังทำรถแล้วก็จะเตรียมช่องสำหรับไมโครเวฟไว้นะครับ เผื่อพื้นที่ไว้ด้วยนะครับ เวลาตอนแรกผมทำเนี่ย ชิดผนังอย่างนี้ เปิดประตูไม่ได้นะครับ มันจะติด เนี่ยมันจะติด ต้องเผื่อพื้นที่ออกไปก่อนเนี่ย แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้เก็บส้วมเคลื่อนที่ นะครับตรงนี้เราไม่ตีกั้นเผื่อเอาไว้ service แอร์นะครับ อ่างล้างหน้าก็จะเป็น ใช้ อ่างลอยนะครับเป็นงานไม้เปลี่ยนมาใช้เป็น ก๊อกน้ำสีทองนะครับเพื่อเข้ากับธีม ก็มีน้ำ20 ลิตรให้ใช้ครับ แอร์นะครับติดตั้งโดยน้าเหลิมเจ้าเดิมนะครับแอร์อินเวอร์เตอร์ 9,000 BTU ผนังนะครับของเดิมก็เป็นกั้นมาด้วยอลูมิเนียมตีนเป็ดนะฮะก็เป็นรถบรรทุกอะครับตามกฎหมายมันต้องกั้นหลังนะครับแต่เป็นอลูมิเนียมตีนเป็ดเนี่ยมันจะไม่เข้ากับธีมเราเราก็เลยสร้างเป็น ไม้นะครับแล้วก็ ทำซ้อร่องให้มันเหมือนเป็นกระเบื้องปูนนะฮะกระเบื้องสีขาวแตะเข้าไป นะครับก็เบิ้ลเข้าไปอีกทีหนึ่ง คันนี้ไม่มีชั้นลอยตรงนี้นะครับ เพราะว่าอยากให้นั่งสบายๆ แล้วก็มันยังเหลือที่เก็บของอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องตรงนู้น แล้วก็ยังมีใต้นี้ก็ยังเก็บของได้อีก ก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับรถ campervan นะฮะ campervan ไม่ใช่ motorhome นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยอย่างเช่นคันนี้เนี่ย มีแอร์ทีวีตู้เย็น อ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ครบนะครับ ครบเท่าที่รถใหญ่ๆจะมี แต่เราก็ไม่ใช่ motorhome นะครับ เราก็ยังเรียกว่า campervan สิ่งความสะดวกอำนวยความสะดวกพวกนี้นะครับ ถามว่าบางคนถามว่าจะสร้างรถเนี่ย จำเป็นไหมต้องมีไมโครเวฟจำเป็นไหมบอกก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความชอบความสะดวกสบายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ ส่วนระบบไฟนะครับ ก็บรรจุอยู่ในนี้นะครับ แบต 310 แอมป์ นะครับ มีเจาะ power plug จากด้านท้ายนะครับ power plug จะขึ้นมาที่ ปลั๊กอันนี้นะครับ จะเป็นไฟ 220 จากภายนอก ส่วนปลั๊กนี้นะครับ จะเป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์นะฮะ วิธีการง่ายๆก็คือผมจะไม่ได้ใช้ไอตัว ATS สลับไฟ ใช้วิธีสลับมือเนี่ยครับ นะสมมุติว่าอันนี้คือปลั๊กแอร์นะครับ ถ้าเรามีไฟจากข้างนอกเราก็เสียบอันนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้ไฟจากแบตเราก็ย้ายมาเสียบอันนี้แค่นี้เองครับ ส่วนนี้เป็น dimmer นะครับ ไฟอ๋อยังมีอีกตัวนึงครับ จะมีไฟซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มันส่อง ส่วนเรื่องโทนสี นะครับ สีเขียวมาอีกแล้วนะครับ สีเขียวมาบ่อย ผมทำเนี่ยก็ ผมก็ถามลูกค้าก่อนละพี่ชอบสีอะไร นะครับเขาบอก เขียวก็ได้นะครับ พูดอย่างนี้ผมก็ถามเอาที่พี่ชอบนะ เอาที่พี่ชอบเลย นะครับเขาบอกเขียวเขาก็ชอบ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ตามนั้นครับ ก็เขียวนะมาอีกแล้วติดติดกันเลย แต่ก็เป็นเขียวสองโทนนะครับไอ้พวกที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะเป็นสี เขียวอมเทานะครับ drop สีลงมาหน่อย สีอ่อนหน่อย ส่วนผนังนี้จะเป็นเขียวเข้มนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นรถไซส์เล็กที่จัดเต็มครบทุกอย่างนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ เริ่มตกแล้วนะฮะ งานผมก็ เร่งทำอยู่นะครับ ยังคามืออยู่หลายคันนะครับ จะเร่งพยายามทำให้ทันตามคิวทุกคันนะครับ ส่วนคิวตอนนี้นะครับ ประมาณกุมภาปีหน้านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ปีหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ